สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมพามาดูมะละกอที่ อยู่หลังบ้านนะครับ พอดีมะละกอต้นนี้นะครับเป็นมะละกอที่พ่อกับแม่ ได้ร่วมกันปลูกนะครับ คือประเด็นก็คือว่า เดิมทีครอบครัวผมเนี่ยชอบกินส้มตำนะครับและเวลากินเนี่ยก็คือจะซื้อ มะละกอไม่งั้นก็จะไปขอมะละกอตามบ้านนะครับตามบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับหรือว่าบ้านไหนที่มีมะละกอก็จะไปขอเขา ทำไมถึงไม่ปลูกกินเองก็เพราะว่า เคยปลูกครับแล้วก็ มันตายครับ มันไม่ค่อยได้กินครับเป็น มะละกอเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ ไม่สามารถปลูกแล้วได้กินผลนะครับครอบครัวของผมเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ถามว่าปลูกบ่อยไหมก็ปลูกบ่อยนะครับแต่ว่าพอโตมาสักระยะหนึ่งมันตายครับ ก็เลยคิดว่าเออคงปลูกมะละกอแล้วก็คง เป็นต้นไม้ที่คงปลูกแล้วไม่ได้กินผลนะครับก็เลยไม่ไม่ค่อยอยากจะปลูกแต่ครั้งล่าสุดก็คือต้นนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าพ่อหรือแม่เนี่ยครับเป็นคนปลูกนะครับ แต่ว่าเขาเขาได้ปลูกไว้หลังบ้านนะครับตรงนี้เป็นหลังบ้านนะครับส่วนหลังบ้านก็จะมีผักสวนครัวนะครับผม เนี่ย เขาได้ปลูกไว้ นะครับพอเขาปลูกเสร็จปุ๊บต้นมันโตมาสักระยะหนึ่งก็ทีแรกก็นึกว่าต้นมันจะตายครับผมแต่พอ แต่พอลองปล่อยให้มันโตไปอีกสักระยะหนึ่ง ผลปรากฏว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับ ก็ได้ออกลูกมะละกอให้ให้ให้กินนะครับผมนี่คือสิ่งที่ผมพาทุกคนมาดูเพราะว่าบ้านของผมเนี่ยปลูกมะละกอไม่ค่อยได้กินผลนะครับปลูกแล้วก็ตายครับบางคนบอกว่ามันก็อาจจะแค่มะละกอมันก็ไม่เห็นเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นอะไร แต่สำหรับผมแล้วหรือว่าครอบครัวผมนี่มันเป็นสิ่งที่น่าดีใจครับเพราะว่า ปลูก ครั้งไหนก็ตายนะครับเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรหรืออาจจะเป็นเพราะว่า สภาพดินตรงนี้ มันเริ่มอุดมสมบูรณ์มันเริ่มสมบูรณ์ขึ้นดินมันเริ่มที่จะมีสารอาหารมีแร่ธาตุมากขึ้นทำให้มันเจริญเติบโตนะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า ทุกครั้งที่ปลูกนะครับ ก็จะตายครับผมแต่ถามว่าดินตรงนี้ปลูกพืชอย่างอื่นได้ไหมปลูกพืชอย่างอื่นได้ครับปลูกผักสวนครัวอย่างอื่นขึ้นดีด้วยครับแต่ว่ามะละกอเนี่ยปลูกปลูกแล้วขึ้นนิดนึงแล้วก็ตายนะครับไม่ได้กิน หมากกินผลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็พาทุกคนมาดู สิ่งที่ประสบความสำเร็จในการปลูกต้นไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับของ คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ได้ปลูกมะละกอที่เขาคิดว่าจะปลูกไม่ โตแล้วก็ไม่ได้กินผลนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็เขาก็พยายามปลูกจนได้กิน ผลนะครับบางคนบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่น่าตื่นเต้นหรือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่สำหรับผมแล้วก็คือมันเป็นเรื่องที่โอเคเลยครับ เป็นเรื่องที่ น่ายินดีครับผม ก็พาทุกคนมาดูมะละกอหลังบ้านนะครับ ที่ใช้ความพยายามมากครับในการปลูก หลังๆมานี่ไม่ค่อยได้ซื้อมะละกอกินแล้วนะครับ เพราะว่านี่แหละครับ ก็เอามะละกอจากต้นนี้ มาทำกับข้าวกินกันส่วนใหญ่ก็มาส้มตำส้มตำนะครับ เนี่ยครับถ้าปลูกไว้ก็ได้กินนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อแต่ถ้าซื้อนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อเข้าประมาณลูกละสิบบาทสิบห้าบาทอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าไปขอเพื่อนบ้านมากเกินไปก็เกรงใจเขาครับ เพราะเพราะว่าเราก็ยังมีพื้นที่อยู่บริเวณหลังบ้าน ก็น่าจะปลูกอะไร เอาไว้กินได้บ้างนะครับ ก็นี่แหละครับ พาทุกคนมาดูครับมะละกอที่ ปลูกแล้วโตได้กิน ลูกแล้วครับ